อยู่ครับ
น้องท็อปแล้วอย่างงานภาพยนตร์กับงานละครล่ะเพราะเราจะต้องออกวงถูกไหมแล้วเวลาที่เราไปเล่นละครหรือว่าหาเวลาว่างยังไงอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นตอนกลางวันครับเราต้องยอมเหนื่อยเพื่อผลงานของตัวเองเพื่อให้แฟนๆได้ติดตามผลงานเราแบบหลากหลายครับก็สู้ครับยอมที่จะเหนื่อยครับผม
เอาพอถ่ายกลางวันไปถ่ายละครสมมติว่ากลางคืนมีวงก็ไปอีก
กลางคืน นั่งเครื่องกลับมาทำงานแสดงบนเวทีเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ไม่ให้บกพร่องทั้งสองอย่าง
แล้วเรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงครับเพราะว่างานเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เวลาพักผ่อนนิดๆหน่อยๆก็นอนเนี่ยครับเหมือนเมื่อกี้นี่มีเวลาชั่วโมงนึงว่างผมก็นอน
ค่ะ แอบงีบเลย
แอบงีบเลยครับ
แต่จริงๆปีนี้นอกจากในเรื่องของงานเพลงแล้วก็งานวงก็ยังมีในเรื่องของงานภาพยนตร์อะไรด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็มีงานละครเข้ามาด้วยแล้วก็
ค่ะ
จะมีงานผลงานเพลงของตัวเองอย่างเงี้ยครับผมที่จะทำเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังด้วยครับ
แปลว่าจะมีงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหรอ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ทางท็อปไลน์ทำให้แล้วก็เป็นซิงเกิลที่ทางตัวผมและทางวงทำเองด้วยครับ
อันนี้เป็นแนวเพลงอะไรยังไงคะน้องท็อป
เป็นแนวเพลงลูกทุ่งอีสานแนวหมอลำเนี่ยแหละครับจะไม่ทิ้งสไตล์ตัวเองครับผม
ก็คือเข้าห้องอัดแล้ว
เข้าห้องอัดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย MV ครับ
อ๋อรอถ่าย MV แล้วก็รอปล่อยทีเดียวเลย
ใช่ครับผม
จริงๆคิดว่าเพลงนี้แม่ยกจะถูกใจยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่า น่าจะออดอ้อนไม่ยกได้พอสมควรอยู่ครับ